อย่าปื้เลี้ยงอ่ะรอบปูละก็มู吃吧比喂，le那吃做为了leละก็มู吃吧对le你写嘞吃的可要ละก็มู可做做那位没le就le你写嘞ละก็มูน่าจ้าเวle写嘞不贵le ติขอน่า吃嘞น่า吃这的样啊，น่า吃马黑，我讲马黑，吃为嘞吃为耶嘞，ละก็มู吃吧比啊对喂leหนูดอกโกละก็มู吃吃吧个黑啦嘛吃吧个黑啦，le ติเกเนี่ยle还阿三个呀，嗯，哎，可得包发来嘞。
แล้วเกียร์
โอเค โอเคตีตีชนาทีเคกาเตวิจิเมเล่ละเคตีชนาทีเล่เนี่ยเล่ติคือเล่ใครกันน่ะเล่อมอมตอลานะมาตอลานะเล่ชละกามู吃บาตุเวเล่ปัจ吃บาตุคเลเวนั่นเล่ชกะเล่ละกามู吃ตุเวเล่
เขี่ยให้ทั่วๆ
เฮละกามูเล่ชิชปอกันเนี่ยชะเตค่ะไงอืมละกามู吃บาปิเชเวเล่ปอมาปอน่ะนี่เสเล่ติกะเลเลกะเยเพเวเจอห่อน่ะเวกะเล่
มันไม่ไม่ออกใช่ไหม
เล่ เล่
แล้วเอาคอนั่นหน่อย
ส่วนเสปูเวเล่ติคือกะแต่เฮเมเล่ละกะมุเล่
เอาเขี่ยให้ทั่วๆก่อน
เล่เสติคือกะแต่เฮเวเล่
อันนี้มันเขียวมันไม่ทั่ว
เล่เฮกะติแต่เฮเวเล่อะละเคงานาทีตะเลติชนาทีเคกะแต่เวจิเมเล่เชเล่ละกะมุเล่อ่ะชปะติปะติบาวเวเล่ชปะนิเสเล่เจ้าอย่าเซอลอทาติปะชบาวเวเล่น่าจะเวเล่เชเล่ชบาวเวเชไกเว
ยาว อ๋อมันจะ
เล่ จักแลเล่ชเวอยู่เล่ชบาวเวเล่ฮึกะก็สาระเพเวแม่เล่ละก็มุชตุเวเล่
ถ้ามันได้แล้วมันจะแข็ง
เฮเล่อ่ะเซนักขนาบือเวเล่จะเคติชกาเวเล่เฮเล่ชปะติปะแลเล่งานนาทีแต่เลติชนาทีเคแต่เวเล่ตอลามาตอลาน่ะเนี่ยนี่สาเล่ว้าวเชเล่อมน่ะต้อยตอลาลอเมเล่เชเล่ก็ยาว้าวตอยาลอเมเชอมปึกเกเวยเซเล่ตอลาปุลาลอเมเล่
ค่อยๆทำ
ใครกันเล่เซลาก็ใครกันเล่ใครกันเล่
โกเลยจะแกะ
โกเลยจะแกน่ะล่ะ
เสบเสบแค่ๆเข้ามา
เสบเสบใครกันเจเล่อาจจะเพน่ะเวคเล่กันเจเอา吃出一万一块，我把我们搬家来。我们嘞，我们吃吧比为嘞，那个们吃吧比为嘞，给嘞还得是八个嘞，到那边了没嘞贴嘞，也是那个们那去那对呗，我们不会呗，是八位嘞贴嘞，是八节位嘞多少节啥啦有嘞，到那不了没嘞贴嘞，那个们吃吧比为嘞，我们得个嘞嘞个吃排位这里吃嘞。
พักเขาไว้กันล่ะ
น้อหลวยโยก
<laughs>
เลย吃排位这。
เอาพ่อเอาพ่อวิมาโกเคพักเขาไว้สบายดอลโลกคาเลกูด่าใช่ไหมเลยอ่ามันที่คือเอาพ่อบ่เอาพ่อมาโกมีมาพอเย็นแล้วมาตีจะเตแต่เราก็ตื่นละ
A naˍ laˇ naˍ ve a
มาวันน่ะ
gawˬ e te k'ai laˇ.
กอย
อืม เวลาอยู่เลยจะปอ เฮ้เลยแก่ไกเวเลยเฉียวมึง吃把菠萝没เลยแล้วก็มาโจเลยจะปอเลยงานเราปูแล้วก็มาโจ
เดี๋ยวให้แพลวเก็บรายละเอียดอีกรอบนึง
เฮ้เลยปอเลย吃把菠没เลย吃ไอ้เฟมาเยี่ยแม่เลยเจ้าใครติ吃把เลยแต่นั่นหนูถอมาล่าไปเลยเฮ้เลยแล้วก็มึง吃把菠เลย โอ้ก็เฉยเลยยี่ห้อจะได้มาอยู่เลยคือกาโกสาราแพเมเลยอม吃把ตุเจเลยแล้วก็มึง吃把ตุเจเลยแล้วก็มึงตอลาปูโรเลยเฉยเลยแก่แพลเลยงานเราปูแล้วก็มึงเลยชอบใครได้มาสบายสิเวเลยอ่ะเฉยเลยเดี๋ยวจะเข้าเลยชอบป้าติป้าปูเลยกูป้าก่อนเนี่ยฮะเลยชอบป้าก็吃的叫为那里เฉยเลยมึงป้าอยู่บาปีเวเลยอม吃บาปีเวเลยแก่แพลเลยแล้วก็มึงอ่ะเสนักแค่น่าเบื่อเลยหนูหัวเวเลยจะได้ขอมาโจแม่เลยแล้วก็มึงเลย吃บาปีเวมากะมาหนาเราเจเลยยกเลยเลยมาหนาเราเจเลยก่อยเจไกเวเจเลยเฮเลยก่อยเจไกเวเจเลย
这这来些还得改，
这这来些为开这开这里我们我们啥把来嘞，
还是那个个呀？
还是来开这这边来去嘞，那个没做咩？这包来大家了，那个没吃吧对，
ลูกชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกนะ
有一个在那，一个เฉยเลยอีกจะเน่เลยแกติด吃吧个เลยอีกจะเน่อีกจะเยอะอืมอืมเดี๋ยวแกแถวเลยอีกะอยู่ละอยู่ก็อีกะเออีกะตีละนี่มาเสมาตีละเอเลยเลยแกแถวเลยจะใครๆไปไหนเลย
จะเอาน้ำเกลือ แม่เธอมาที่น้ำเกลือ
โอ้ไม่ต้องนะเอาน้ำเปล่านั่นแหละ
เอาน้ำเกลือเลย
เห็นเลย
น้ำเกลือมา
เห็นเลยแก่แถวเวเลย
ขาวไหม
น่าต้อยกับมาแกเราแฝกแกเราเมเลยละก็มันกะเฉเลย
มันยังมีขนอยู่อะ
เฉเลยแก
แต่ก็ยังไม่หมดใช่ไหม
สงสัยว่ามัน จริงๆมันต้องรอนาน
โอ้แล้วก็มันชิบะกะเราไม่แล้วแต่นาเลยคือกะกุศลแม่เลยละก็มันชิบะเลยอบูจาลิเตกะเลเลเฉเลยสบะเปือขอนอลีกะสลัดดัวกดเตียเลเลคติสบะปิเวเลคเดกะกสบะเลอมกาวิจอเวเลอมกาวิจอเวเลเลแกกเวเลแฟกลอเมเลดะจาเลแฟแกกลอเลเลกะติเลคติสบะเวเล